เลิกได้เลิก สิบข้อควรจำ ห้ามทำในบ้าน อาจทำให้เป็นหนี้ชั่วชีวิต ท่านผู้ฟังคะ การเป็นหนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากเผชิญ แต่บางครั้งพฤติกรรมหรือความเชื่อบางอย่าง ที่สืบทอดกันมา อาจเป็นคำเตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อพื้นบ้านที่แฝงไว้ด้วยข้อคิด หรือพฤติกรรมที่ส่งผลโดยตรงต่อการเงิน ซึ่งสิบข้อห้ามที่ทำแล้ว อาจทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต ที่บัวบูชาได้นำเสนอในคลิปนี้ เป็นข้อเตือนใจให้ทุกคน หลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจนำไปสู่ปัญหาทางการเงินระยะยาวดังนี้ค่ะ หนึ่ง ห้ามแขวนนาฬิกาออกนอกบ้าน ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อโบราณกล่าวไว้ว่า นาฬิกาเป็นตัวแทนของเวลาและโชคลาภ หากแขวนนาฬิกาไว้นอกบ้าน จะเหมือนการสูญเสียเวลา และทรัพย์สินไปโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งสะท้อนหลักการที่ว่า อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่า เพราะอาจทำให้เสียโอกาสทางการเงิน และเกิดหนี้สินได้โดยง่าย สอง ห้ามเปิดกระเป๋าเงินทิ้งไว้ การเปิดกระเป๋าเงินทิ้งไว้ตามความเชื่อ หมายถึงการปล่อยให้เงินทองรั่วไหล เช่นเดียวกับการใช้จ่ายที่ไม่คิดหน้าคิดหลัง การไม่วางแผนการเงิน อาจทำให้เงินหมดเร็วโดยไม่รู้ตัว และหนี้สินก็จะตามมาในที่สุด สาม ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ตามความเชื่อ การกวาดบ้านตอนกลางคืน จะกวาดเอาโชคลาภและทรัพย์สินออกไปจากบ้าน แต่ในเชิงของการงานหมายถึง การทำสิ่งที่ส่งผลให้เสียเงินโดยไม่จำเป็น เช่นใช้จ่ายตอนดึกๆผ่านออนไลน์ หรือตัดสินใจซื้อของแบบขาดสติ ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบ สี่ ห้ามให้คนยืมเงินตอนกลางคืน เชื่อว่าการให้เงินตอนกลางคืน จะทำให้ทรัพย์สินไม่กลับมา เช่นเดียวกับการให้ยืมเงิน โดยไม่พิจารณาความเชื่อถือของผู้ยืม ซึ่งอาจทำให้คุณกลายเป็นหนี้ เพราะเงินที่ให้ยืมนั้นไม่ได้คืน หรือยิ่งกว่านั้นคือ การต้องแบกรับภาระดอกเบี้ย หากเป็นเงินที่คุณกู้มาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ห้า ห้ามวางกระเป๋าสตางค์บนพื้น การวางกระเป๋าสตางค์บนพื้น เป็นความเชื่อว่าทำให้เงินรั่วไหล แต่ในเชิงของการจัดการเงินหมายถึง การไม่ให้ความสำคัญกับการเก็บรักษาทรัพย์สิน เช่นการทิ้งบิล การไม่ตรวจสอบบัญชีธนาคาร หรือการไม่ใส่ใจกับการลงทุนและค่าใช้จ่ายที่จำเป็น หก ห้ามซื้อของฟุ่มเฟือยแบบผ่อนชำระทุกอย่าง การซื้อสินค้าด้วยระบบผ่อนชำระเช่น โทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์ไอที โดยไม่คิดถึงความสามารถในการชำระ อาจทำให้เกิดภาระหนี้สินสะสม และดอกเบี้ยสูงในระยะยาว เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เจ็ด ห้ามค้ำประกันให้ผู้อื่นโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ความเชื่อเชิงพฤติกรรมนี้ สะท้อนถึงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกินตัว หากคุณค้ำประกันเงินกู้ให้กับผู้อื่น แล้วเขาไม่สามารถชำระหนี้คืนได้ คุณจะต้องแบกรับหนี้สินนั้นแทน ซึ่งอาจกลายเป็นหนี้ระยะยาวที่ยากจะแก้ไข หก ห้ามเก็บของที่ตกบนถนนกลับบ้าน ความเชื่อนี้เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจมีพลังลบ แต่ในเชิงการเงินหมายถึง การไม่รับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือสิ่งที่อาจนำไปสู่ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเช่น การรับของขวัญที่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลต่อ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่จะนำไปสู่หนี้สิน เก้า ห้ามลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ การลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้เช่น หุ้น คริปโต หรือธุรกิจที่ไม่ได้วิเคราะห์ อาจทำให้สูญเสียเงินจำนวนมาก และกลายเป็นหนี้สินได้ การมีความรู้และศึกษาเรื่องการเงิน จึงเป็นสิ่งสำคัญก่อนการลงทุน สิบ ห้ามใช้ชีวิตโดยไม่มีการวางแผนการเงิน การไม่มีเป้าหมายการเงิน หรือไม่คำนึงถึงความมั่นคงในอนาคต เป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้เงินเช่นในวัยเกษียณ หรือเหตุการณ์ฉุกเฉิน คุณอาจไม่มีเงินสำรอง และต้องหันไปพึ่งพาหนี้สินเพื่อดำรงชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สิบข้อห้ามเหล่านี้ เป็นทั้งคำเตือนจากความเชื่อ และบทเรียนจากพฤติกรรมการเงินที่ส่งผลต่อชีวิต หากเราระมัดระวัง และใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้ และสร้างความมั่นคงทางการเงินในชีวิตได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ